BOY NEXT DOOR หล่อต้องแชร์
สวัสดีสาวๆ ชาว Two Piece ครับ ผมพัตเตอร์ พรพิพัฒน์ พัฒนเศรษฐานนท์ครับ เรียนอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ภาควิชาประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ จริงๆ แล้วผมปกติชอบอัดคลิปวิดีโอร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วครับ คืออัดมาหลายคลิปมากๆเลย แต่มีอยู่วันหนึ่งบังเอิญว่าอัดคลิปหนึ่งที่ชื่อว่าเพลงคือเธอคือของขวัญครับร้องเพลงนี้ขึ้นมาปุ๊บสักพักหนึ่งวันนั้นนะกลายเป็นว่าเป็นวันที่มีคนเนี่ยติดตามกด Subscribe อะครับ 20,000 กว่า โอ้โห ผมก็ช็อกเลยครับ งงมาก คือจริงๆ แล้วเราอัดคลิปมาหลายคลิปมากๆ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบมาเอะใจคลิปนี้ ก็เลยกลายเป็นแบบคนดังข้ามคืนไปเลยครับ คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงไร ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม หลายคนบอกผมว่าผมเนี่ยหน้าตาเหมือนศิลปินเกาหลีคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าแบ็คฮยอนครับแห่งวง EXO นั่นเองก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบว่าเป็น EXO Thailand เป็น EXO ของเมืองไทยหน้าตาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็แบบแอบคิดว่าเอ๊ะเอาตรงไหนไปเหมือน พอเขาเอารูปมาเปรียบเทียบก็แบบ เราก็มีมุมคล้ายอยู่นะ <laughs> บางทีเขาหน้าตาดีก็อยากหน้าตาดีแบบเขาอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าส่วนล่างตั้งแต่ ใต้ตาลงมาเนี่ยจะเหมือนเขาแล้ว ไม่ได้เหมือนทั้งหน้านะ <laughs> เหมือนแค่ตรงช่วงนี้ <laughs> 안녕하세요 ผมนะครับเป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นคนอีสานโดยสายเลือดเลยฮะพัตเตอร์นะครับมูมูก็ฝากเนื้อฝากโตน้ำนะครับสำหรับ ผู้ใดเด้อถ้าพ่อผมเนี่ยก็สามารถทักได้เด้อครับมายิงครับ เป็นหลี่ครับเป็นหลี่คักๆครับ <laughs> รักทุกคนนะครับ <laughs> สาวๆในสเปคของผมนะครับ ตัวเล็กและผมยาวครับ <laughs> ผมยาวในที่นี้นี่คือยาวแบบตกบ่าลงมาเลยนะครับ และที่สำคัญนี่ต้องเป็นคนที่อายุเยอะกว่าผมครับ ผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าผมเนี่ยผมมองว่าเป็นผู้หญิงที่ มีเสน่ห์แล้วก็น่าค้นหามากๆเลยครับ แล้วก็มีประสบการณ์ด้านความรักมากกว่าผมน่าจะคุยกันรู้เรื่อง ตอนนี้นะครับ status ของผมนะครับโสดมากๆเลยครับ โสดแบบโสดจริงๆครับ เสน่ห์ครับเสน่ห์สำหรับผมเนี่ย คิดว่าเป็น ตรงนี้แหละครับรอยยิ้มครับ เพราะหลายๆคนนี่บอกว่าเป็นคนที่แบบยิ้มแล้วเห็นฟัน 32 ซี่เลย <laughs> เรียกได้ว่าจริงใจมาก
32 ซี่
<laughs> สำหรับกิจกรรมยามว่างของพัตเตอร์นะครับ ก็จะมาเล่นฟิตเนสเลยครับทำทุกอย่างเลย weight training แล้วก็burn cardio ด้วยครับ บอกก่อนเลยว่าเนี่ยมี six pack แล้วนะ มี 4 แล้วมี 4 ก้อนแล้ว แพ็คที่ 5 กับแพ็คที่ 6 เนี่ยต้องรอกันสักนิดนึง ตอนนี้มีแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่ามี 6 เมื่อไหร่เดี๋ยวจะค่อยมาโชว์นะฮะ สุดท้ายก็ขอฝากผลงานของผมด้วยนะครับ สามารถติดตามผมได้ใน IG นะครับพัตเตอร์นะครับ หล่อต้องแชร์